กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเหล่าจ๊าบสเตอร์ วันนี้ที่จะมาคุยกันก็หนีไม่พ้นเรื่องแมตช์สำคัญบิ๊กแมตช์ระหว่างท่านจ่าฝูงมิสเตอร์อาร์เซนอล ของลูกพี่มิเกลอาร์เตต้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของท่านประหลัดคาริก <laughs> ไฮไลท์สำคัญ วันนี้มีหลายเรื่องมากที่จะพูดคุยกัน ที่จะมาเหลาจะมาเมาส์มอยกันนะครับ เรื่องแรก คงหนีไม่พ้นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งตอนซัมเมอร์ต้องยอมรับว่าแย่งกันอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ย เพราะว่ากองหน้าตัวเป้าในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดีๆนี่หาได้ยากมาก คือนับหัวได้เลยว่าใครเป็นกองหน้าตัวฉกาจ ก็ที่พอจะนึกออกก็เป็นแฮร์รี่เคน รายนั้นก็ไปบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนนู้นแล้ว ชิ่งหนีพลพรรคคลับไก่ ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยนะพวกกองหน้าระดับประการที่นึกออกก็แฮร์รี่เคน โรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ตัวนี้ก็คมกริบบั้นปลายก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บาร์เซโลนา ก็มีตัวท็อปๆอย่างวิกตอร์ โฮซิมเฮน ที่ย้ายไปอยู่ตุรกีนะครับ ทีนี้ก็เหลือไม่เยอะละ ก็มีชื่อของวิกตอร์เกียวเคเรส ยิงในลีกโปรตุเกสอย่างบ้าคลั่งแบบถล่มทลาย รองลงมาก็เป็นเบนจามินเซตโก้ของอาร์เบไลซิกณตอนนั้นนะครับ แฟนแมนยูหลายคนก็พยายามจะเชื่อมโยงกันระหว่างวิกตอร์โยเคเรส กับรูเบน อโมริมอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนได้ร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอน นะครับก็คิดว่ายังไงแมนยูมีภาษีมีแต้มต่อกว่าแน่ๆอโมริมเป็นโค้ชยังไงคนเคยๆยังไงก็ชวนวิกตอร์เยเคเรสมาให้ มาได้แน่ๆครับ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ วิกตอร์เยเคเรสตอนนั้นบอกตรงๆว่าเนื้อหอมมากๆแอดก็ไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะกระชากมาได้นะครับ เพราะเยเคเรสเนี่ยโหสนิทสนมกับอโมริมแน่ๆนะครับยิงกระจุยกระจายที่สปอร์ติ้งลิสบอน แมนยูเสนอค่าเหนื่อยให้มากกว่าอาร์เซนอล นะครับแถม ความสนิทชิดเชื้อกันระหว่างรูเบนอโมริมกับวิกตอร์เยเคเรสก็ไม่ต้องพูด วิกตอร์เยเคเรสใจมันได้นะมันปฏิเสธแมนยูทั้งค่าเหนื่อยแล้วก็ความสนิทสนมกับรูเบนอโมริมไม่ไป แค่นั้นยังไม่พอ มีเงินถุง เงินถุงทุย <laughs> มีเงินถุงเงินถังจากซาอุดิอาระเบียสุลต่านจากซาอุพร้อมประเคนค่าเหนื่อยให้มากกว่าที่รับกับอาร์เซนอลน่ะตั้ง3เท่า คิดดูไปเตะที่ซาอุอ่ะประมาณสักปี2ปีก็สบายไปทั้งชาติแล้ว แต่สิ่งที่ วิกตอร์เยเคเรสทำคืออะไรรู้ไหมครับปฏิเสธแมนยู ปฏิเสธทุนจากเศรษฐีน้ำมัน ย้ายมาอาร์เซนอล แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือแม่งยอมเลิกกับเมีย เมียบอกฉันจะไม่อยากย้ายประเทศฉันอยากอยู่โปรตุเกส ฉันอยากอยู่ที่นี่ฉันไม่ชอบที่อังกฤษเยอเคเรสบอกเรื่องของมึง เยอเคเรสเด็ดเดี่ยวยอมเลิกรายอมหักไม่ยอมงอกับเมีย มาซบอาร์เซนอลนะครับยอมเสียเงินกินเปล่า3 ล้านยูโรเหนาะๆจากสปอร์ติ้งเพื่อมาอาร์เซนอลเพราะว่าต้องการจะกดดันสโมสรกูไม่ซ้อมกับสปอร์ติ้งอ่ะกูจะไปอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่วิกตอร์เยเคเรสยอมเสียสละกว่าจะได้มาอาร์เซนอล ถ้าไม่ใช่ใจรักถ้าไม่ใช่ความมุ่งมั่นของเขา มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้หรือครับ แล้วในวันที่วิกตอร์เยเคเรสต้องการการปรับตัว ยังยิงได้ไม่ถล่มทลายเดอะเสย เดอะดึงตัวประกบสารพัดคำจะสรรหามาด้อยค่าวิกตอร์เยเคเรส เพียงเพราะจำนวนประตูที่เขาผลิตให้กับอาร์เซนอลมันน้อยนิด ทับถมถมถุยโอ้โหเป็นดีลที่ยอดแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอล แต่อย่าลืมนะครับการมีวิกตอร์เยเคเรสอ่ะ มีสถิตินะครับลงไปเกือบ20 นัด ทีมแพ้หรือแพ้สักนัดนึงมันรู้สึกนะ ที่เหลือชนะรวดอ่ะแล้วก็เสมอนิดๆหน่อยๆอ่ะ คือถ้าว่ากันตามตรงนักเตะแบบนี้อ่ะคนเป็นโค้ชอ่ะชอบมากๆนะก็นั่นแหละฮะสุดท้ายบั้นปลายวิกตอร์เยเคเรสก็มาอยู่กับอาร์เซนอลสมใจอยาก ฮ่าฮ่านะครับ เฮ้ยกลับมาที่เบนจามินเซสโก้ของเราบ้างตอนนั้นก็เนื้อหอมใช่ย่อยนะ ตอนนั้นก็มีข่าวกับอาร์เซนอลเหมือนกันตอนที่อาร์เซนอลต้องการควานหาตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าหมายเลข9มาช่วยผลิตสกอร์ ชื่อของเบนจามินเซสโก้ก็ลอยเข้ามาในรั้วปืนใหญ่ ว่ากันว่าเบนจามินเซสโก้คือ new ซลาตันอิบราฮิโมวิชด้วยส่วนสูงที่เกือบ200 เซนติเมตรโอ้โหรูปร่างปราดเปรียว แต่ไม่ได้ช้าเลยครับมี speed ต้นที่พอจะ วัดกับใครก็ได้ความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงนะครับเบนจามินเซสโก้เป็นคนที่ครบเครื่องเรื่องกองหน้า แล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถคว้าลายเซ็นของดาวยิง ทีมอาร์เบไลซิกไปได้นะครับ ทั้งสองคนทั้งวิกตอร์เยอเคเรสแล้วก็เบนจามินเซสโก้ออกสตาร์ทฤดูกาลได้ ค่อนข้างที่จะปืนฝืดด้วยกันทั้งคู่ หลายครั้งที่แฟนบอลจับทั้งคู่ไป battle กันว่าใครเฮ้ยใครคุ้มกว่ากัน ใครแย่กว่ากัน แล้วก็นั่นแหละฮะถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น เพราะ แฟนบอลอย่างพวกเราก็ตำแหน่งหน้าเป้าชัดเจนแล้วฮะ หน้าที่คือถล่มประตูกระซวกตะข่าย เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องโดนวิจารณ์เป็นธรรมดา แต่โชคดีหน่อยช่วงนี้พักหลังเจ้าบินจามินเซตโก้นะฮะ รู้สึกจะยิงแทบจะทุกนัดเลยนะ 3-4 นัดหลังสุดมา แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยู่ในร่องในรอยได้ เพราะแมนยู กองกลางเอ่ยกองหลังเอ่ยพร้อมจะเสียประตูทุกเมื่อ กองหน้าจะยิงเท่าไหร่ก็ช่าง แต่กองหลังพร้อมจะแจกทุกเมื่อ ผนวกกับรูเบน อโมริมโดนปลดกลางอากาศ พูดถึงไม่ต้องมันไม่ได้เชิงปลดกลางอากาศแล้วนะครับ ควรจะปลดตั้งนานแล้วนะแต่แมนยูก็พยายามให้โอกาส ยึกยึกยักยักอยู่ตั้งหลายรอบ สุดท้ายก็ไม่รอดรูเบน อโมริมปลิว นั่นแหละครับสำหรับวิกตอร์โยเคเรสกับเบนจามินเซโก้ตอนนั้นแย่งกันมันมากจริงๆนะครับ ก็แบ่งๆกันไปเชสโก้ไปแมนยูเยอเคเรสไปอาร์เซนอลเพื่อนๆคิดว่า เซโก้หรือเยอเคเรสดีลไหนคุ้มกว่ากัน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยฮะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง คงหนีไม่พ้นการเปรียบเทียบระหว่างไมเคิลคาริก ศิษย์ก้นกุฏิของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน งานนี้ได้มาเยือนถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ของมิเกลอาร์เตต้า ว่ากันว่านี่คือศิษย์ของเป๊ปกวาดิโอลา แล้วก็แอบมีวิชาของอาร์แซนเวนเกอร์ บางคนย้อนไปถึงวิชาแอบขโมยวิชาเกมรับมาจากเดวิดมอยด้วย สมัยค้าแข้งอยู่กับเอฟเวอร์ตัน นี่แหละครับคือโค้ช3คน3กุนซือ3บรมครู ที่หล่อหลอมมิเกลอาร์เตต้ามาถึงทุกวันนี้ ผมก็เห็นด้วยนะ เรื่องเกมรับเนี่ยตอนนั้นเอเวอร์ตันของเดวิดมอยนี่เจ๋งจริง การจะบุกไปกระซวกที่ถิ่นกูดิสันพาร์คไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็เรื่องการบิวแฟนบอล เรื่องการมี เชื่อมโยงระหว่างนักเตะกับแฟนบอลน่ะอาร์เตต้าค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆเลย ซึ่งต้องยอมรับว่าเอเวอร์ตันในยุคเดวิดมอยโอ้โหดุดันจริงๆนะทีมใหญ่ไปเยือนยังไงไม่ได้เป็นขนมกรุบตบง่ายๆ เหมือนสมัยนี้นะครับเดวิดมอย แนวรับโคตรเหนียวสังเกตได้ด้วยครับ ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ากว่าจะเสียแต่ละประตู หวงประตูเหมือนงูเหลือม เหมือนจงอางหวงไข่ยังไงอย่างนั้นนะครับ เรื่องเกมรับนี่ต้องให้เครดิตของเดวิดมอยเต็มๆ แล้วก็ด้านของโมเดิร์นฟุตบอล ไปเอาเรื่องของโมเดิร์นฟุตบอลมาจากเป๊ปกวาดิโอล่าจากอาร์เซนเวนเกอร์เรื่อง เวนเกอร์เอาข้อดีอะไรเวนเกอร์มาบ้างพอจะนึกออกไหมฮะ นะนั่นแหละครับอาร์เตต้า3ครูมี3ครูคอยสอนมิเกลอาร์เตต้าไว้ นั่นแหละครับมาวัดกันนะว่ากุนซือขัดตาทัพอย่างไมเคิลคาริก บุกมาเยือนอิมิเรตสเตเดียมนรกทีมเยือน คาริก นัดที่ผ่านมาเพิ่งเปิดบ้านกระซวก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลามา2-0โอ้โหหักปากกาเซียนทุกด้ามเลยฮะ ไมเคิลคาริกถ้าไม่ชื่นชมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ทีมระดับแมนยูคือกลางหน้าเสือกลาง ตำรามายังไงก็ต้องโดนเป๊ปกวาร์ดิโอลากระซวกคารังแน่ๆ คาริกต้องคาบ้านแน่ๆโอ้โหแต่ยังไงล่ะครับ อาถรรพ์ทีมที่เปลี่ยนโค้ช ใช่ไหมฮะมันจะมีบัฟบางอย่างนักเตะจะวิ่งกันลืมตาย จริงๆคาริกแค่เปลี่ยนจากหลัง3เป็นหลัง4นะโอ้โหแล้วก็ขยับเจ้าบรูโน่เฟร์นันเดสอะ ไปเล่นตำแหน่งเบอร์10สักที นะใครคิดเห็นเหมือนกันว่าบรูโน่เนี่ยมันต้อง อยู่ใกล้ๆปากประตูเข้าไว้ คนอย่างบรูโน่ยิ่งอยู่ใกล้ๆประตูยิ่งอันตราย เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นบอลลูกพลิกแพลงจังหวะจ่าย 50-50 บรูโน่เฟร์นันเดสกล้าเล่นกล้าทำผมยังชอบเลยบรูโน่เฟร์นันเดสผมอยากให้มาอาร์เซนอลมากๆอาร์เซนอลตอนนี้เล่นบอลกันเหมือนหุ่นยนต์เหมือนโดนเซตโปรแกรมมาไว้เขียน prompt มาแล้วว่าเฮ้ยแบ็คขวาต้องเติมประมาณนี้นะแล้วก็พอแบ็คขวาเติมแบ็คซ้ายต้อง invert มาช่วยกัน มันได้ผลการแข่งขันก็จริงนะแต่สำหรับมุมมองแบบกุนซือสูนัดแบบผมแบบนี้ ก็รู้สึกว่าดูนักเตะเล่นกันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาแต่มันได้คุณภาพมันได้เรื่องประสิทธิภาพตามต้องการจริงๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้เล่นสวยทุกนัดหรอกบางนัดก็เล่นไม่ดีแต่มีกาเบรียลโผล่มาโขกตุ้มโขกตุ้ม ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ก็โอเค นะครับเพื่อความสุขของแฟนบอล อาร์เตต้าก็บอกเองว่าอาร์เซนอลถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่สักที เพื่อนๆคิดว่าจุดที่ควรอยู่ที่อาร์เตต้าพูดถึงนี่คือ ลุ้นแชมป์เป็นยามเฝ้าถ้วยหรือว่ามึงต้องเป็นแชมป์ปีนี้ละ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับว่าปีนี้ถึงเวลาของอาร์เซนอลแล้วหรือยัง นะ จบไปกันเรื่องของโค้ชกุดสิทธิ์ก้นกุฏิระหว่างคาริกกับมิเกลอาร์เตต้า ก็มาดูเรื่อง ในอดีตแล้วกันเธียรี่อองรี ถ้าสองทีมนี้ battle กันก็ต้องเทียบเป็นเรื่องกองหน้านะที่พอจะ battle กันสนุกสนุกหน่อย ตอนนั้นก็ตอนแอดประมาณสัก10กว่าขวบ ก็เพื่อนแมนยูก็แบบแม่งมาขิงอ่ะประมาณว่าเฮ้ยแมนยูกูอ่ะกองหน้ากูฟานิสเตอร์ลอยนะเว้ย คมเหมือนกับใบมีดโกนสมัยก่อนแกเคยได้ยินมั้งกดหนึ่งมาหน่อยเขาบอกว่าฟานิสเตอร์รอยอ่ะใครอยากจบสกอร์คมๆเหมือนฟานิสเตอร์รอยมันต้องเหมือนใบมีดโกน มันคมขนาดนั้นเลยครับรุดฟานิสเตอร์รอย แล้วก็ battle ระหว่างฟานนิสเตลรอยกับอองรีนะ อองรีเนี่ยผมบอกเลยถ้าเทียบกันเรื่องความคมกับฟานนิสเตลรอยสู้ไม่ได้ครับ อองรีอ่ะมันยิงเยอะก็จริง ยิงเป็นตำนานสโมสรก็จริง แต่แต่ละเกมเนี่ยอองรียิงไปหลายหลายครั้งนะสร้างโอกาสยิงให้ตัวเองหลายครั้งกว่าจะได้สักหนึ่งประตู อองรีเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับ เด็กๆ รุ่นใหม่อาจจะมองว่าเฮ้ยเธียรี่อองรีตำนานอาร์เซนอลจะเป็นคนที่แบบ จบสกอร์เฉียบคมหรือเปล่า ใช่ครับเฉียบคมบางจังหวะ เฉียบคมเหมือนกับยิงสัก10ลูกจะได้สัก2ประตูประมาณนั้นนะเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาส หาช่อง สร้างโอกาสที่ตัวเอง ยิงเองชงเองเก่ง แล้วก็มีความกวนส้นตีนสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเจอกองหลังกวนตีนยังไง บางครั้ง เอาคืนแก้เผ็ดกรรมการอ่ะ มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่แบบอองลีบอกยิงฟรีคิก หันไปถามกรรมการ พอไหมกูทำแค่นี้พอไหมใครจำได้ช็อตนี้พิมพ์มาหน่อยว่าเออเหตุการณ์มันเป็นยังไงพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม นะ แล้วก็ถ้าแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็เป็นเรื่องของกัปตันสมัยก่อนทั้งสองทีม นะแพทริกวีเอรา อุโมงค์เดือดกับรอยคีน นะดราม่าตอนนั้นก็โหสนุกมาก คือ แพทริกวีเอราก็ไปขู่แกรี่เนวิลบอกว่า เฮ้ย เนวิล ถ้ามึงมาเตะปีแรดอีกครั้งเนี่ยกูจะเตะมึง โอ้โห แล้วสมัยนั้นมันเดือดดาลมากๆ รอยคีนได้ยินนะ คนอย่างรอยคีนจะยอมนะฮะ มึงมากลางใส่ลูกน้องกูเหรอ แน่จริงมึงมาเถียงกับคนตัวใหญ่ๆแบบกูนี่ เอาจริงๆรอยคีนก็ไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่เลยนะ แต่หัวจิตหัวใจน่ะ ใหญ่มาก ภาวะความเป็นผู้นำบ้าดีเดือด นะ ก็ถือว่าเป็นกัปตันแห่งยุคกันทั้งสองคนเลย ทั้งรอยคีนแล้วก็แพทริกวิเอราใครทันแมตช์ที่ในอุโมงค์ที่ไฮบิวรี่ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าทันนะ ส่วนแอดเกิดไม่ทันดูเอาตามใน YouTube กันแล้วกันนะ แต่ก็ขนาดไม่ได้ดูสดยังสัมผัสได้ถึงความเดือดดาลในอุโมงค์นะครับ แล้วก็ เอมิเรตนรกทีมเยือน หรือว่าสวนหลังบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มิเกลอาร์เตต้าพยายามสร้าง บรรยากาศภายในเอมิเรตสเตเดียมให้มันดูฮึกเหิม แฟนบอลมีส่วนร่วมกับเกมเหมือนเป็นผู้เล่นคนที่ 12 พยายามจะกระตุ้นเสียงเชียร์ให้กับแฟนบอล พยายามจะแฟนบอลอ่ะพยายามจะกระตุ้นเสียงเชียร์ให้นักบอลได้วิ่งลืมตายวิ่งสู้ฟัดใช่ไหมครับ ซึ่งต้องยอมรับตรงๆว่าผลการแข่งขันมันได้จริงๆที่เอมิเรตสเตเดียมใครเคยไปดูแมตช์ อาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมยุคมิเกลอาร์เตต้าบ้างนะ ช่วยบอกแอดหน่อยว่าบรรยากาศมันน่ากลัวสำหรับทีมเยือนยังไงมันเชียร์ดุเหมือนที่เราดูในทีวีหรือเปล่า แอดก็พยายามจะเก็บตังค์นะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะไปดูอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> วันนี้ต้องพยายามตอนนี้ก็พยายามศึกษาว่าเฮ้ยเราไปอังกฤษนี่เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแอดไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยนะครับ ชีวิตนี้หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ไป นะครับ ขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็พูดถึง key man ของแมตช์นี้ ทางฝั่งอาร์เซนอลก็คงจะเป็นเดแคลนไรซ์กับมาตินโอเดการ์ด ฝั่งแมนยูก็คงจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสกับเมเทอุสกุนยา อาร์เซนอลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่แมนยูก็ฟอร์มเข้าฝักซะเหลือเกิน ความมั่นใจจากการ เปิดบ้านตบแมนเชสเตอร์ซิตี้มา ก็ไม่เบานะแพทริกดอกูก็บอกไว้ก่อนเกมว่าเฮ้ยเราพร้อมจะบุกไปกระซวก3แต้มถึงเอมิเรตสเตเดียมมาเลยน้องบ่าวแพทริกดอใครไม่รู้ดอกูโหดแน่นะเตรียมตัวเลย ว่าแพทริกดอกู new แกเรตเบล จะมาแผลงฤทธิ์ ที่เอมิเรตไหวหรือเปล่าดอกูตอนรูเบนอโมริมคุมจะเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายใช่ไหมฮะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะโดนจับไปเป็นปีกแล้วปีกซ้ายถ้าดอกูเล่นเป็นปีกซ้ายของแมนยู คืนพรุ่งนี้ใช่ไหม ก็จะต้องเจอระหว่างแบ็คขวาของอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นเยอเรียนทิมเบอร์ นะครับแต่ก็ไม่แน่อาร์เซนอลอ่ะว่าคาลาฟิออรี่จะฟิตไหวหรือเปล่า แต่ก็ได้เช็คข่าวล่าสุดคาลาฟิออรี่มีภาพในตอน session ของการฝึกซ้อมนะแต่ไม่รู้ว่าจะฟิตพอลงหรือเปล่า มันยังมีอินคาปิเออีกคนหนึ่งใช่ ถ้าคาลาฟิออรี่ไม่ฟิตก็จะมีอินคาปิเอยังไงแบ็กซ้ายก็ไม่น่าเป็นห่วงต้องมีสักคนหนึ่งได้ที่ลงได้นะดอกูก็เจอทิมเบอร์มันมาเจอกันแล้วกันว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเยอเรนทิมเบอร์ตอนนี้เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกแล้วเนี่ยหลายคนอวยเนี่ย จะหยุดแพทริกดอกูได้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่าดอกูจะผ่านทิมเบอร์ได้ง่ายๆไหม คอมเมนต์มาหน่อยฮะว่าคุณเป็นเชียร์ทีมไหนดอกูหรือว่าทิมเบอร์ แล้วก็นะดูซิว่าแมตช์นี้ VAR จะทำผิดหรือเปล่านะครับ พรีเมียร์ลีกอย่าไปคาดหวังอะไรกับ VAR เยอะเนอะบางครั้งทีมเราก็ได้ประโยชน์บางครั้งทีมเราก็เสียประโยชน์ด่าไปก็เท่านั้นครับสุดท้ายเขาก็มาขอโทษตอนเกมจบแล้วแล้วยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้แต้มกลับคืนมาใช่ไหมมี VAR ไว้ทำไมนะ พูดถึง VAR พวกคุณชอบบอลแบบไม่มี VAR หรือแบบมีเป็นเสน่ห์ฟุตบอลหรือว่าเฮ้ย VAR นี่แหละเป็นความเที่ยงธรรมที่สุดชอบแบบไหนมากกว่ากันคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวแอดเหรอหลายคนถามว่าช่วยทายสกอร์หน่อย ดูผ้าพันคอกูด้วยดิ <laughs> พูดกันตามหน้าเสื่อแมนยูก็มีความมั่นใจจากการบุกไปกระซวกไม่ใช่บุกดิเปิดบ้านกระซวกแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 2-0 ความมั่นใจเต็มถัง แล้วก็อาร์เซนอลก็บุกไปตบ อินเตอร์มิลานมาในแชมเปี้ยนลีกต่างคนต่างมั่นใจกันทั้งคู่ ถอดความเป็นอาร์เซนอลไปเลยแล้วกัน ขอมองเป็นกลางๆแล้วก็ฟันธงแบบกลางๆเลยนะ อาร์เซนอลเปิดบ้าน เฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้8-2เป็นกลางเอมิเรตไอสัตว์กูขอเอาคืน